กลับมาเคาะข่าวสุดสัปดาห์กันต่อคุณผู้
ครับ
ครับ
ชมคะหลังจากที่กระทรวงสาธารณสุขยืนยันแล้วนะคะว่าหญิงวัย
ฮะ
สี่สิบแปด ปีไม่ได้ติดเชื้ออีโบลาค่ะแต่ว่าเพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย
ครับ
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 วันนี้ก็จะมีการเจาะเลือดตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อืมฮะ
ก่อนที่จะส่งเธอกลับบ้านค่ะ
แต่จริงๆในครั้งแรกหมอก็บอกแล้วนะครับว่าเธอเนี่ยก็ไม่น่าจะเข้าข่ายการติดเชื้อแล้วล่ะครับแล้วก็ส่วนญาติแล้วก็ผู้ที่สัมผัส
ครับ
เธออีกสิบสามคนเนี่ยอยู่ในระบบการติดตามอาการ ยี่สิบเอ็ด วันนะฮะตามระยะการฟักตัวของเชื้ออีโบลาครับ
ครับ ก็ผู้หญิงคนนี้เนี่ยคุณผู้ชม
ฮะ
คือต้องยอมรับว่าเธอใส่ใจในตัวเองนะ รู้ว่าเจ็บไข้ได้ป่วยก็เอามาแจ้งนี่แหละครับ
อ่า ครับ
แต่คุณหมอย้ำบอกว่าโรคนี้เนี่ยไม่ติดต่อทางลมหายใจ ติดต่อโดยตรงจากการสัมผัสเลือดน้ำเหลืองหรือว่าสารคัดหลั่งของผู้ป่วย
ครับ
เชื้อเนี่ยเขาบอกจะเข้ามาทางบาดแผลแล้วก็เยื่อบุที่อวัยวะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเยื่อบุตา
ครับ
ก็บอกว่าต้องตระหนักความเอ่อต้องตระหนักแล้วก็ความเข้าใจของสังคมไทยเนี่ยสำคัญต่อการรับมือการระบาดของโรคจากต่างประเทศนะครับ หากมีความรู้ความเข้าใจถูกต้องก็ไม่ต้องจะกังวลนะครับเอาลองฟังเสียงดูครับ
ครับ
ผลการตรวจ ครั้งแรกเนี่ยออกมาเป็นผลลบนะฮะ แต่คราวนี้ก็เพื่อให้หายสงสัยนะฮะไหนๆเริ่มต้นแล้วเนี่ยก็ต้องมีการตรวจยืนยันนะครับก็จะมีการตรวจยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ คาดว่าจะจะตรวจในวันพรุ่งนี้ นะฮะแล้วก็ถ้าผลออกมายังไงแล้วก็จะได้แจ้งให้ทราบอีกทีนะครับในขณะนี้เนี่ยไม่ได้มีความวิตกกังวลอะไรครับ
นี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องทำความสะอาด
ครับ
ครับ
ให้บ้านเรือนสะอาดอยู่เสมอนะคะโดยเฉพาะส้วมถือว่าเป็นแหล่งแพร่เชื้อโรคนะคะถ้าปล่อยไว้ให้สกปรกเนี่ยก็จะไม่ดีทางกรมอนามัยจึงมีการจัดประกวดแล้วก็มอบรางวัลสุดยอดส้วมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะอย่างที่วัดโรงเรียนโรงพยาบาลแล้วก็โรงพักรวม ยี่สิบสอง แห่งและรางวัลบุคคลต้นแบบพัฒนาส้วมสาธารณะไทย
ครับ
ให้เมืองไทยคนไทยมีสุขอนามัยสิ่งแวดล้อมดีขึ้นว่ากันว่าโรคไวรัสมรณะอีโบลาถ้าเกิดในประเทศที่ถูกสุขอนามัยดีเนี่ยก็จะไม่ระบาดแล้วก็รุนแรงขนาดนี้นะคะ
ครับ
ต่อกันไปเลยไปดูที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับเขาเตรียมตั้งจุดคัดกรองอีกห้าจุดเพื่อสกัดเชื้ออีโบลาครับ
เอาแน่นอนนะฮะเพิ่มหลายจุดนี่เป็นจุดที่เขาบอกว่ามีการตั้งจุดคัดกรองผู้โดยสารเพิ่มเติม
ฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีอุปกรณ์การตรวจสอบอีกห้าเครื่องนะครับก็เป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศก่อนเคาน์เตอร์ตรวจหนังสือเดินทางสามเครื่อง
ครับ ครับ
พื้นที่สำหรับผู้โดยสารผ่านเครื่องหรือว่าทรานซิตนะครับจำนวนอีกสองเครื่องด้วยกันครับ
นี่แหละค่ะเบื้องต้นนะคะก็มีการติดตั้งเครื่องเทอร์โมสแกนค่ะหนึ่งเครื่องที่บริเวณอาคารเทียบเครื่องบิน
ครับ
E ค่ะพร้อมจัดหลุมจอดสำหรับเที่ยวบินที่เดินทางมาจากประเทศที่มีการแพร่ระบาดของเชื้ออีโบลานะคะเมื่อผู้โดยสารเดินทางมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิก็จะต้องผ่านการตรวจวัดอุณหภูมิถ้าพบว่ามีอุณหภูมิสูงผิดปกติด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศก็จะให้คำแนะนำแล้วก็ดำเนินการตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขต่อไปค่ะ
ครับ นอกจากนี้ยังมีจุดติดตั้งเจลล้างมือฆ่าเชื้อโรคนะครับตามช่องทางเข้าออกเคาน์เตอร์หนังสือเดินทางนะครับเคาน์เตอร์ตรวจหนังสือเดินทางเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ภายในอาคารผู้โดยสารและอาคาร เทียบเครื่องบินรวมกว่า แปดสิบ จุดนะครับเพื่อให้ผู้โดยสารเนี่ยใช้ล้างมือก่อนเข้าเมืองนะครับแล้วก็ป้องกันโรคติดต่อด้วยแล้วก็เตรียมติดตั้งเจลล้างมือเพิ่มเติมในพื้นที่คัดแยกกระเป๋าและสัมภาระด้วยนะครับเพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานขนถ่ายกระเป๋าเนี่ยเกิดความมั่นใจครับ
คดีอุ้มบุญนี่ผ่าน